สวัสดีครับวันนี้ลุงดำก็ได้มาเที่ยวดูบ้านช่างนะครับตอนนี้ช่างก็คือลักษณะพูดง่ายๆว่า มาดูซาเล้งพ่วงนะครับ ซาเล้งเราก็เห็นแล้วแต่มีพ่วงด้วย พ่วงนี่คือการสะดวกสบายในการเขาเรียกว่า ใส่ผักหรือใส่ของที่มันเยอะๆใส่รอบหาปลาหรือใส่ จอบใส่เสียมหรือใส่
หญ้า
หญ้านะครับที่มาทำวันนี้ก็จะมาดูพ่วงคือทำลักษณะว่าการทำพ่วงรถนี่ก็คือนี่ดู การทำพ่วงรถนี่ก็คือลักษณะว่า ทำต้องได้สัดส่วนนะถ้าไม่ได้สัดส่วนนี่แย่เลยนะคือการเลี้ยวของรถน่ะมันจะเลี้ยวแล้วมันจะกินแถบหนึ่งสองแถบ หรืออะไรต้องถามว่าไอ้สัดส่วนนี้ยังไงหรือยาวไปก็ไม่ดี
ตัว รถนี่150ตัวรถ
150จากนี้ตรงนี้150นะ
150ความกว้าง
ความกว้าง
8
เท่าไหร่
ความกว้าง90
ความกว้าง90นะครับความกว้าง
จะพอดีแล้วก็
150 แล้วตรงนี้อะไรตรงนี้
ตัว
ตัววัดตรงกลางจากตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้
ลาก
ตัวล่างในตรงนั้นเลย
นี่ 120
120ตัวลาก 120 พอดีนะครับ
120มาถึงนี่พอดี 120พอดี
แล้วก็ใส่นี่ตรงกลางพอดีตรงกลางนะ
ใส่ สลัก
สลักตรงกลางนะครับสลักถอดออกได้นะครับแล้วมีโซ่นั่นแล้วก็มีสิ่งสำคัญก็มีการต่อไฟเลี้ยวไฟกระพริบด้วยนะครับ
ถอดออกได้ ต่อไฟ เลี้
แต่
ยวมา
<coughs> ไอตอนนี้มีปัญหากันในการเลี้ยวไหม
ไม่มีปัญหาเรื่องการเลี้ยวเหมือนกับรถพ่วงเหมือนกับรถพ่วงโดยตรงเลย
ล่ะ
เหมือนกับรถพ่วงโดยตรงจะเลี้ยวซ้ายถอยหลังก็ถอยซ้ายไปขวาถอยขวาไปซ้ายเหมือนกัน
ถอยซ้ายไปขวาคือเลี้ยวตอนเลี้ยวนี่ ทางเทิงนี่เหมือนรถนั่นไม่
เหมือนรถพ่วงเลี้ยว
เดี๋ยวเหมือนรถพ่วงทุกอย่างนะ
เหมือนรถพ่วงทุกอย่าง
โอ้นี่ได้ศูนย์เรียบร้อยเลยใช่ไหมเนี่ย
ได้ศูนย์เรียบร้อย
ไอ้ยางนี่ยางอะไรยางนี่ยาง
ยางรถป๊อป
รถป๊อปแบบไหนรถ
รถเป็นรถไอ้ รถสนามหญ้ารถไอ้รถอะไรนะรถสนามหญ้ารถกอล์ฟ
กอล์ฟ รถกอล์ฟใช่ไหมล้อรถกอล์ฟใช่ไหม
ล้อรถกอล์ฟ
ล้อรถกอล์ฟใช่ป่ะ
ล้อรถกอล์ฟล้อใหญ่ต้องใช้ล้อใหญ่มันจะทนดี
โอ้ ล้อใหญ่รับหนักเยอะใช่ไหม
รับน้ำหนักเยอะรับน้ำหนักได้เยอะ
โอ้ล้อใหญ่รับหนักเยอะเนาะ
เข็นหญ้าเข็นในเข็นลอกเข็นอะไรไปหาปลาหาอะไรได้สบาย
เห็ นล้อมหาปลาโอ
แล้วเวลานอนก็เสื่อปูแล้วกางมุ้งนอนได้สบายเลย
้ กลางมุ้งนอนมันยาวได้นะ
ยาวความยาวได้เลยข้างท้ายเปิดได้ข้างท้ายเปิดได้
มันพลิกตรงนี้ได้นะพลิกท้ายได้นะ โอ้ สิ่งสำคัญที่ ลุงดำอยากดูตรงช่วงเลี้ยวอ่ะ
ช่วงเลี้ยว
ช่วงเลี้ยวช่วงนี้อ่ะเนี่ยทำยาก120ใช่ไหมจากนั้น 120
จากตรงนี้มา120
120ตรงกลางเนาะแล้วก็ช่วงหัวก็ 100เดี๋ยวพอดีไม่
มา 120 120นี่จะเลี้ยวพอดี จะเลี้ยวไม่ติด
ไม่ยาวไปไม่สั้นไปพอดีใช่ไหม
ไม่ยาวไปไม่สั้นไปพอดีพอเหมาะ
โอ้ใครอยากทำตามเรื่องไงนะช่างเขาบอกเลยนะ 120 พอดี
มาติดต่อมา
แต่รถซาเล้งหรือรถอะไรถ้ารถที่พ่วงรถนี้เอารถอะไรดีรถเกียร์โต้ดีไหม
เกียร์ถามว่าเกียร์ออโต้ก็ได้ทุกอย่าง
แต่ดีสุดก็
ได้ทุกอย่างแล้วติดซาเล้งตรงนี้สำหรับเอาไว้เข็นอุปกรณ์
อุปกรณ์
แล้วตรงนี้เอาไว้ใช้งานเอาไว้ใช้ เข็นใช้งานนี่อุปกรณ์เข็นตัดหญ้า
อ๋อนี่ใช้ ตัดหญ้าเนาะ
แล้วเราจะได้ไม่ต้องใส่หญ้าตรงนี้เลย
มันจะได้ไม่คัน
ตรงนี้เก็บอุปกรณ์อย่างเดียวสมมุติว่า
อุปกรณ์พวกตัดหญ้าตัว
จะตัดทุกตัดหญ้า
อันนี้เก็บนี่เข็นของมา
เข็นของมาแล้ว
อย่างนี้ดีกว่าช่างอ่ะแล้ว ราคา
ราคา
ซาเล้งไม่ต้องพูดหรอกซาเล้งนี่ใครเขานั่นได้แต่เอาตรงช่วงนี้ดีกว่านี่
เอาตรงช่วงนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ ซื้อเหล็กด้วยอะไรด้วยประมาณ5,000ค่าแรงด้วยก็ 6,000 หรือ 7,000 ประมาณ
โอ้เหล็กต้องเหล็กดีไม่ดีอย่างไงเนาะ
อยู่ประมาณนี้ ใช่เพราะว่าเหล็กนี้เป็นเหล็กแป๊บแพงหน่อยนึง
และล้อนี่ไปซื้อไงล้อนี่
ล้อนี่ข้างละ500
ครั้งละ500ที่ไหนซื้อที่ไหน
ข้างละ500ซื้อตามร้านเชียงกง
ร้านเชียงกงร้านเชียงกงร้านเชียงกงต่างๆอู่ทองโอ้อู่ทองเชียงกงเยอะเนาะ
ร้านเชียงกงเยอะร้านเชียงกงที่อู่ทองนี่เยอะมาก ร้านกำนัน ลืมชื่อไปแล้ว กำนันอะไรนะที่อยู่ทางไวหวานนะ
โอ้นั่นคือเชียงกงตรงนั้นเยอะใช่ไหม
เชียงกงตรงนั้นเยอะมีทุกที่
โอ
ล้อ้ยางนี่มีทุกที่เชียงกง
มันเป็นดุมดุมให้ตัวได้หรือไง
มันดุมถามว่าล้อมันก็
เอาเรามาดูล้อหน่อยครับตอนนี้เอามุกเกี่ยวโอ้นี่เขาทำสองเพาเขานี่
ต้องซื้อ ทำเพาแยกกันทำเพาแยกกัน
ทำเพาแล้วเผาแยกกัน
แล้วออกตรงกลางออก
นี่ เขามันให้อิสระใช่ไหมโอ้ดูใกล้ๆกันสิ่งสำคัญอยู่ตรงนี้แล้วครับผม
มันเป็นลูกปืน สองตัว เป็นลูกปืนสองตัว
โอ้
ลูกปืนสองตัว
เดี๋ยวลุงดำให้ดูตรงนี้นะอย่านอนให้ดูนะเห็นไหมครับนี่
ลองจับ ลูกปืนสองตัว
นะครับลูกปืนสองตัวนะครับในการตั้ง
แล้วจะมันจะกึ่งกลางมันจะกึ่งพอดีมันจะไม่
นะครับแล้วก็ดูฝั่งนู้นนะครับนี่ นี่ ปืนสองตัวนะครับตอนนี้ให้
ถ้าทำยาวทีเดียวมันเปลืองเหล็ก
มัน หรือมันจะกินซ้ายกินขวาหรือมันไม่ให้ตัวไม่ได้
มันใช่มันถามว่ามันไม่กินซ้ายกินขวาถ้าทำยาวทีเดียวก็ เราจะ
มันเกิดการเลี้ยวไม่เหมือนกัน
แปลงเป็นสองตัวก็ได้แปลงเป็นตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวริมตัวหนึ่งแล้วก็เอาเหล็กเข้ากลางไม่งั้นมัน
แล้วเวลามันเลี้ยวมันให้ตัวไหม
เลี้ยวมันพอดี
หรือถ้าเราใส่เพลากลางยาวไว้นี้มันกระชากไหม
อ๋อแต่เขา มีค่าเท่ากันไม่กระชาก
ไม่เหมือนกันเหมือนกันไหมแต่นี้เขาเรียกเพลาลอยมันน่าจะดีกว่าหรือไง
ไม่ไอ้เพลากลาง ตัวนี้
ไว้หยุดหรือไงไว้เวลาเลี้ยวมันจะมีฟรีลอย
เอาไว้ ไม่ใช่เวลาหยุด ตรงนี้เอาไว้ถามว่าถ้ามีเพลากลางถ้าเจอเชือกเจออะไรมันจะพัน
แล้วโอ
มันจะพัน <coughs> มันจะพันมันจะเจอ
้
เรา
เจอเชือกพัน
ใช่
นี่ความแก้ของมัน
มันจะพันเราเอาแค่นี้พอ
แต่ทีนี้เพลากลางยาววันนี้พอเวลาวิ่งมันจะวิ่งพร้อมกันไหมหรือ
มันวิ่งพร้อมกัน
ถ้าตัวนี้ถ้าเราเลี้ยวอันนี้มันหยุดได้นี่
มันล้อมันเท่ากันมันตรงนี้มัน
ล้อมันหยุดได้ถ้าสมมติว่าเราเลี้ยวด้านนี้นะตัวนี้ก็หยุดมันก็วิ่งล้อเดียว
วิ่งล้อเดียวใช่ใช่ใช่
ถ้าสมมติเพลากลางมันก็ต้องวิ่งหมดเลย
เวลาเรา ใช่ใช่เวลาเราเลี้ยว
เฮ้ยมันดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ โอ
เมื่อ้ทำอย่างนี้ดีกว่า เวลาทำไง
เอาตัวนี้ใช้เพลากลางไม่ได้เวลาเราเลี้ยว
เดี๋ยวมันจะตีฟรีอย่างหนึ่งหรือเป็นไงมันจะลากกันกระตุกกันได้นะ
ใช่ มันตัว ถ้าเราเลี้ยว
มันต้องอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหม
ซ้ายถ้าเราเลี้ยวซ้ายตัวซ้ายนี่จะหยุดใช่ป่ะ
เออใช่จะเป็นยังไงเออ
ตัวซ้ายจะหยุดแล้วตัวฝานี่จะกินมากกว่า
โอ้มันจะมีส่วนในการนะถ้าเพลายาวเลย
ใช่ใช่ใช่ พอใช้เพลากลางใช้เพลากลางไม่ได้ขอโทษทีเพลากลางไม่ได้
ถ้าเป็นเพลายาวนี่
เพลายาวไม่ได้เพลายาวไม่ได้
มันจะเสียอย่างหนึ่งเนาะคือการเลี้ยวตุ๊กตาสองตัว อันนี้มันรถกอล์ฟโดยเฉพาะมันเสร็จตุ๊กตานะ
ใช้รถกอล์ฟใช้ตุ๊กตาสองตัว
โอ้นี่นะ
ถ้าใช้เพลากลางเดี๋ยว
ตัวนี้สำคัญ
เวลาเราเลี้ยวตัวโน้นมันก็จะ
เออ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 
ล้อทางนี้วิ่งทางนี้หมุนสองห้ารอบ10 รอบทางโน้นก็ต้อง10 รอบใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่มันก็ต้อง
คราวนี้ถ้าเราพอเลี้ยวซ้ายทางโน้นไม่ได้รอบแต่ทางนี้วิ่งไปได้สี่ห้ารอบ
นี่ดี โอ้นี่เราจะให้ดูใกล้ๆนี่ครับนี่เพลาการตั้งตุ๊กตา
ใช้เพลากลางยาวเลยไม่ได้
ตุ๊กตานี่ตัวนี้
ใช้เพลากลางยาวเลยไม่ได้
นะครับนี่
โทษที ถ้าใช้เพลากลางยาวเลยแล้วรอ
เคยคันแรกเคยใช้เพลากลางเป็นไง
มันก็แบบนี้แหละพอเราเลี้ยวแล้วตัวโน้นมันกินเท่ากับตัวนี้ใช่ป่ะ
เคย มันโอ้มันจะ โอ
มันกิน้เท่ากันแล้วมันจะล้อมันจะสึกมัน
มันจะตีมัน
จะเฝือมันจะเฝือ
จะฝืนกัน
ฝืนกันฝืนกัน
บางคนก็ใช้คำฝืน
ฝืนกันใช้คำว่าเฝือ
คำว่าฝืนกันฝืนกันหมายถึงว่ามันจ
มันจะสึกไวมันจะสึกไวมันจะถัดมันจะถัดเออใช่ใช่ใช่
ะลักษณะมันจะลาก ขัดกันหน่อยหนึ่งถ้าก็เรียกว่าใช้ฟรีลอยอย่างนี้ปั๊บนี่มันก็จะให้ตัวได้สบาย
มันจะขัดกัน ให้ตัวได้ให้ตัวได้ทาง
ให้ตัวได้สบายเนี่ย
หมุนทางใครทางมัน
ทางใครทางมัน
หมุนทางใครทางมันหมุน
โอ้โหสวยนะครับการแต่งนี่ใช้เหล็กนี่ นะครับนี่เขาเรียกว่าการเสีย
การได้ประโยชน์อีกได้ประโยชน์ได้ประโยชน์หลายอย่าง
การแต่งสร้างแล้วก็ ลักษณะว่า ตอนแรกก็ช่างเขาก็ทำเพลาเดียวแต่พอมันเจอข้อเสียต่างๆก็เลยมาทำสองเพลา
มีปัญหา
สองเพลาก็เรียกว่าถ้าภาษารถเรียกเพลาลอยใช่ไหม
เอาลอยเอา
เพลาลอยก็เรียกว่าวิ่งข้างหนึ่งหยุดข้างหนึ่งวิ่งข้างอีกข้างหนึ่งก็จะหยุดอีกข้างหนึ่ง
เลี้ยวฝา
นะครับนี่
พอเลี้ยวฝา
มีไฟเลี้ยวเลยนะ
มีไฟเลี้ยวด้วย
ซ้ายขวาสองอย่าง
มีซ้ายฝาสองอย่าง
มีไฟกระพริบแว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 บที่เขาต้องใช้ก็เรียกอะไรไฟอะไรนะ ไฟ LDG L อะไรนะเราก็ไม่รู้นะ เพราะมาดูระบบ
อีนี้ดึงอีนี้ไม่ได้ต่อไม่ได้ต่อไฟนี่ไฟ
ต่อสาย พอไฟเขามีระบบของเขาไฟ ติดตามเหมือนดูตัวหน้านะไฟเอาไฟอยู่ข้างบนมันยังสว่างเห็นไหม
ตัวหลัก แต่สาย
สายเขาต่อ
สาลี่ก็มีสายสาลี่ไฟก็มีแต่เราไม่ได้ต่อ
สายสาลีไฟ ไฟสาลีไม่ได้ต่อเห็นไหม
เราไม่ได้ต่อ
นี่เขาเรียกว่าสาลีนี่ก็ดีเขาท่าดี
ปลอดภัยปลอดภัยบางเวลาเราวิ่ง
ปลอดภัยนะครับนี่
มืดๆกลางค่ำกลางคืนไปหาปลา
สิ่งสำคัญก็คือหาเผากลางนี่แพงไหมหรือไปหาซื้อยังไงมันเป็นรถเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอไปซื้อ
ไปหาปลา เผา ตรงนี้เผาไอเผาไอตรง
เขางี้
ไอหูนี่
ร้านนี่อะไร
หูนี่เราไปซื้อต่างหากเราซื้อต่างหาก
ซื้อเราซื้อหูทั้งหากใช่ไหม
ซื้อหูของเก่ามาไม่แพง
โอ้ซื้อ
ที่ร้านของเก่าทั้งหมด
ของเก่าไม่แพงมีหูทั้งหากใช่ไหม
จ้าถ้าซื้อใหม่มันจะแพง
โอ้ นี่
ซื้อของเก่าก็ประมาณตัวละ100
โอ้ที่ก็เรียกของเก่า โอ้นี่เขาเรียกว่าฟรีลอยฟรีลอย
บางร้านก็5บางร้านก็คงไม่ถึง 100เพราะว่าเรา
โอ้โห เขาท่า
ซื้อของเก่ามาเราช่างมาแต่ล้อนี่ล้อละ 500ทั้งล้อทั้งยางทั้ง
แล้วก็ช่างนี่ก็ ผมว่าเขาท่าดีนะไอ้นี่ตั้งศูนย์ตรงนี้กลางเลยนะไอ้ที่เลี้ยวนี่นะ
ตั้งสูง
กินนี่ตรงนู้นเอาตรงนู้นในตัวนี้ ไอ้ตัวตรงกลางนี่ระหว่างล้อสองล้อเลยใช่ไหม
ระหว่างล้อสองล้อเลยระหว่างกลางเลยกึ่งกลางเลย
ระหว่างล้อกึ่งกลางพอดี
กึ่งกลางซาเล้งกึ่งกลางซาเล้ง
กึ่งกลางซาเล้ง หรือกึ่งกลางรถเอาล้ออะไรเป็นหลัก
เอา
เอาล้อโมไซค์ซาเล้งกับโมไซค์นี่อยู่ตรงกลางใช่ไหม
50กับ50
โอ้โมไซค์เอาล้อตรงกลางโมไซค์กับล้อรถซาเล้ง
เอาล้อ ระหว่าง
นี่ก็เรียกล้อโมไซค์นะฝั่งนี้อันนี้ก็เรียกล้อซาเล้งเอากึ่งกลางเลย
จ้ะ จ้ะ กึ่งกลาง50กับ50
กึ่งกลาง50 50เลยนี่
50 50
โอ้นี่เขาเรียกว่ารถนี่เขาเรียกว่าสารพัดประโยชน์อเนกประโยชน์
อเนกประโยชน์อเนกประสงค์
นี่แล้วก็ซื้อตัว
รถอเนกประสงค์
ของ10 ล้อมาช่วยทำ
กลางคืนปูเสื่อแล้วนอนบนนี้ได้เลย
ไฟ โอ้เขาท่านี่ต่อไว้สำหรับนี่เลย
กลางมุ้งนอนปักหลักกลางมุ้งนอนได้เลย
นาระยะสัดส่วนนี่ก็บอกไปแล้วร้อยเท่าไรร้อยนี่เท่าไรนะเดี๋ยวก็บอกอีกครั้งนึงบอกอีกครั้ง
ล้อ ครั้งหนึ่งร้อยตรงนี้150
เดี๋ยว 150
150ความกว้าง 90 90ก็ได้100ก็ได้
และความกว้าง ตอนนี้อยู่ประมาณ 90ครับแล้วก็ไอ้ข้อต่อกลางๆวัดตรงนี้เลย
90 90 จะให้ใหญ่ข้อต่อ เอาข้อต่อจากล้อหลัง ล้อหลังให้มาหกให้มาประมาณให้อยู่เพลากลางอยู่ประมาณ60
นี่เพากลาง 60
วัดจากข้างหลัง60
วัดจากข้างหลังมาตรงนู้นนะ60นะอยู่เพากลางใน 60นะ
60 เพลากลางมันจะได้กึ่งกลางพอดีเลย
กึ่งกลาง 60 60แล้ว60แล้วก็ต่อมาตรงนี้มา150แล้ว60ต่อมาฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี่
ได้รับน้ำหนักได้พอดี
เพากลาง60นะครับแล้วก็มาแล้วก็นุ่นยาวถึงนุ่นโอ้โหนี่ก็เรียกว่า ไอ้ที่
ตรงนี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์ไม่สงวนลิขสิทธิ์ทำตามได้เลย
ทำตามได้เลยที่เขาไม่ห่วง
มาดูตัวอย่างก็ได้มาดูตัวอย่างก็ได้มาจ้างทำก็ได้
จ้างทำก็ได้ดูตัวอย่างก็ได้อย่างว่านี่มาเลย
อยู่ที่ดอนงิ้วดอนงิ้วหมู่
ดอน
4ตำบลยุ้งทลายอำเภออูทอง จังหวัดสุพรรณบุรี
ใช่ช่างชื่ออะไรนะ
ช่างลาบลอย
ลาบลอย นี่ครับนี่เขาเรียกว่ามาแล้วทีนี้การทำนี่สิ่งสำคัญที่สุดที่ลุงดำบอกว่าการเลี้ยวของรถในเวลาเลี้ยวแล้วมันจะไปได้ดีไหม
การเลี้ยว เลี้ยวซ้ายไปขวาเลี้ยว
เลี้ยวแบบแล้ว
ถ้าเลี้ยวนี่ไปถ้าเดินหน้านี่
เวลาเราขับแล้วมันฝืนกันไหมเขาเรียกว่าเวลาอันนี้เขาบอกว่าทดสอบแล้ว
เดินหน้านี่ตาม ถ้า เราจูงถอยหลังจูง
เขาเรียกว่าสูตรนี้มามันไม่ฝืนใช่ไหมไม่ฝืนจูงถอยหลังก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่ฝืนไม่ฝืนไม่ฝืน ถ้าทางแคบ เราก็ชักออก
ชักออกแล้ว
ถ้าทางแคบเราชักสลักออกแล้วก็
เอาชัก
เพราะว่าตัวมันเบา
ตัวเบา
ตัวเบา
โอ้โหเบาเว้ยเฮ้ยน่ะ
โยกง่าย ตัวเบาโยกง่าย
โอ้เหล็กเบาโยกง่ายครับว่าเบานี่ช่างให้ดูแล้วนี่
ถ้าทางแคบ ถ้าทางแคบเราดึงยก
เราดึงถอยหน้าถอยหลัง
ลนไปลนมาได้เลย
นี่เดี๋ยวดันดันง่ายครับนี่ดันง่ายเนี่ย
ดันง่าย
ใช่
ถ้าทางกว้าง
แล้วก็มาดึงเกาะกันเหมือนเดิม
ดึงเกาะกันเหมือนเดิมสลักใส่ไว้
โอ้โหนี่มันเน้นความเบานะครับเหล็กอย่างดีแล้วครับนี่ใส่สลัก
เน้นความเบา
เอาอย่างไงลุงดำซื้อตรงนี้ต่อเลยดีกว่า <laughs> ให้ไปทำใหม่เลย <laughs> โอ้นี่
ทำให้ช่างทำใหม่
ลงทุนนี่เท่าไหร่นะหมดทั้งเท่าไหร่
ลงทุนประมาณ
5,000
5,000
โอ้ค่าเล็กค่าออกค่าอะไรนะ
ค่าช่างด้วยก็ประมาณ 6,000
โอ้โหดูนี่โอ้โหใส่ดูตรง โอ้พอดีเป๊ะเลยสลักสลึงกันใส่พอได้ขนาดไม่ผิดเลยนะครับนี่
แน่นปึ๊ก
แน่นปึ๊กเลยก็สลักใส่
แต่ก็ โยกได้พอดีไม่
แล้วก็ออกใส่ เขาท่าเลยนะมีน็อตมีล็อก ที่ ทำไมลุงดำยังให้ดูที่แบบว่ารถที่เสร็จแล้วนะ ถ้าเราไปดูรถที่แบบว่ายังไม่เสร็จ การทำการอะไรนี่กว่าจะได้ถึงขนาดนี้ลองแล้วลองอีก ลองจนแบบว่าเลี้ยวคล่องถอยหลังคล่องไปคล่องอย่างเงี้ย
ตัดแล้วตัดอีกกว่าจะได้ขนาด
ตัดเลี้ยวแต่ลีกว่าจะได้ขนาดว่าระยะขนาดไหนไปขนาดไหนการออกขนาดไหนกว่าจะทำสำเร็จนี่ก็นานนะครับทีนี้เราเอาไปนี่ไม่ต้องทำอะไรดูอย่างอย่างเดียวนะครับดูอย่างสเล้งพ่วงนี่ อย่างเดียวก็คือหนึ่ง
ต้องติดไฟท้ายติดไฟท้ายติดไฟอะไรได้หมด
อันนี้ใส่ เราจะเอา ตะแกรงนี่เยอะๆก็ได้จะได้ฟางเยอะต่อสูงก็ได้หรือชอบเตี้ยๆแบบนี้ นะครับพอถึงเวลาปั๊บทำปั๊บนี่
จะต่อสูงใช้ตัวสวมก็ได้
ตัวสวมก็ได้แล้วแต่เราแต่สิ่งสำคัญที่ลุงดำชอบในซาเล้งตัวนี้ก็คือ การเลี้ยวและการขับไวของเขาเนี่ย
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเลย แต่ที่เราเห็นเนี่ยเลี้ยวบ้างไอ้ตัวไปทางฟรีบ้างข้างบ้างบ้างอย่างนั้นน่ะน่าสำคัญ อันนี้เขาบอกไม่มีปัญหาในเรื่องการทำซาเล้งเลย นี่ จากการทำของเขาจนได้ถึงขนาดนี้ สุดยอดเลยครับนี่ การทำไปที่รถอัดฟางที่วิ่ง2 ล้อ3 ล้ออะไรต่างๆบางทีมันก็ฝืนมันใช้แรงเยอะแต่สำหรับถ้าทำที่แบ่งเผาอย่างเงี้ย มันจะเบา และการให้ตัวการหยุดตัวของล้อหนึ่งหมุนล้อหนึ่งอย่างเงี้ย
เครื่องสูบน้ำเข็นอะไรได้สบายไปไร่ไปนา
นี่
เห็นเครื่องสูบน้ำไปไร่ไปนาได้สบาย
โอ้เครื่องสูบน้ำไปไล่ไปนาสบายใส่ท่อพญานาคเลยวาง ใหญ่ๆเพราะท่อพญานาคอยู่นู่นด้านนี้อะไรก็เลี้ยวแล้วใส่งี้ พูดได้สองอย่างเลย ทั้งคาดทั้งไรก็ใส่ได้เครื่องสูบน้ำก็ใส่ได้ ด้านหน้าด้านหลังนะ นี่เขาเรียกว่ารถอเนกประสงค์สำหรับคนที่ลักษณะว่า
เกษตรทำเกษตรชาวนา
งานเกษตรเล็กๆน้อยๆเลี้ยงน้อยเลี้ยงควายเลี้ยงควายใช่
เลี้ ยงวัวเลี้ยงควาย ตากหญ้า
นี่แหละงานเกษตร นี่เขาเรียกว่าง่ายๆเขาเรียกว่า สบายสบาย
ทำแบบใช้ในครัวเรือน
ใช้ในครัวเรือนนี่ทำอย่างนี้แหละลักษณะการกี่เมตรกี่เมตรเราก็รู้แล้วนะว่าทำยังไงไปยังไงนี่ก็ใส่ฟางมานะ กี่เมตรกี่เมตรรู้แล้วทีนี้เราลองทำตามคือลักษณะเราไปเริ่มนี่ก็ เดี๋ยวดูนี่หน่อยนี่เอาตลับเมตรมาวัดเพลากลางหน่อยนี่
เพลากลาง
เพลานี่จากล้อ
อ๋อติด
เดี๋ยวเผื่อเขาถามว่าจากล้อ
เพลากลางติดเพลากลาง อ๋อติดเพลาความห่างของเพลากลางก็20
นี่
เมตร20 เซน20 เซน
ห่างจากล้อนี่มาถึงล้อนี่เดี๋ยวก่อน
20 เซน
ล้อจากล้อนี่ ล้อนี่ประมาณ5 เซนนี่ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกเนี่ย
อันนี้ 20 เซน20
ดู
เซน
จะเอาจากตรงนี้ไปนี่นี่
อ๋อความห่างล้อใช่ป่ะ
จากตรงนี้ไป นี่เขานี่
ความห่างเพลา
การตั้งตุ๊กตาเขา
การตั้งตุ๊กตาการตั้งตุ๊กตา
20นี่เห็นไหม นี่ลองดู20นี่เขาเรียกมันจะ balance กันพอดี
20จะพอดี
ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะการทำเหมือนกัน
เท่ากันเท่ากัน
เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยทำไม
ว่าทำไมมันเฟือง
ลุงดำให้ช่างบอกไม่หมดเนาะว่างั้น นะ
ทำติดตุ๊กตาสองตัว
เรื่องไฟเรื่องอะไรก็เนี่ยยากติดตุ๊กตา เขาเรียกว่าภาษาช่างเรียกฟรีลอยใช่ไหม ฟรีลอยหรือลักษณะว่าหมุนล้อหนึ่งหยุดล้อหนึ่งไงตรงนั้นแล้วก็เรียกฟรีลอยถ้าหมุนพร้อมกันสองข้างมันก็เรียกว่ามันจะขัดกัน ยันกันนิดหน่อย นี่เอาเบอร์โทรมีไหมเดี๋ยวก็จ้างทำ
โทร081
อ้าวบอกมา
081 00 73785
ช่างอะไรนะ
ช่างลาบลอย
ลาบลอยครับนี่ ถูกลอตเตอรี่ลาบลอยเนี่ยเขาเรียกลาบลอย
วงเล็บ
นี่ช่าง
ช่างหมูลาบลอยกับช่างสุ
ช่างสุนะครับอยู่สองคนนะครับอันนี้เขาบ้านพี่น้องอยู่ใกล้ๆกัน
สองคน
นะครับ แค่นี้นะครับจากลุงดำก็ดูซาเล้งพ่วงครับเทียนวิ่งคล่องจูดเลยนะครับสวัสดีครับวิ่งดีอะไรดีโอ้โหไวคันนี้ไว
ครับ
นะครับต้องสูตรนี้นะครับสูตรพ่วงอันนี้นะ แล้วก็มีฟรีลอยนะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ